สวัสดีค่ะ ตื่นมาก็ทำงานเหมือนเดิม ประจำเด้อค่ะ ต้มเส้น ต้มเส้นมื้อนี้หั่น ตื่นมาก็กินเลยนะคะ ชิมก่อนเด้อ นัวอยู่บ่ อืม อื้อหือ อุ๊ยวางใส่จานแม่เลยเหรอลูก มันก็ไม่สวยสิคะ วางใส่ข้างนู้นค่ะ วางใส่นู้นค่ะลูก วางใส่นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เก็บไปทิ้งเอง เอ้าตายแม่หล่นแล้ว อ่ะ วางใส่นี่ลูก วางใส่กระดาษทิชชู่ ใส่ผักก่อนค่ะ มาเด้อ มาเด้อ ต้มเส้น กินต้มเส้นด้วยกันนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี คุณแม่ เลล่าสวัสดีค่ะยังคะลูกเอาวางตีนไก่ก่อน
สวัสดีค่ะแล้ว
อุ้ยเห็นตีนไก่โชว์อยู่ สวัสดีค่ะ ก่อนยกมือสวยๆ
สวัสดีค่ะ
อืม เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวแม่เอาให้ เดี๋ยวให้มันจะหก แม่หยิบให้ เดี๋ยวก็โดนหกอีก เอา ต้องระวังเวลาจับของอ่ะ ทำอะไรก็ตามทุกอย่างต้องระวัง ของหก
มามีอย่าพูด
แม่ไม่ได้พูด แม่บอกหนู
หนูพูดให้เขาฟัง
ไม่ได้พูด ไม่บอกหนู เวลาจับของดู จะเดินก็ดู เดี๋ยวเดินชนโต๊ะชนเก้าอี้ ใครเจ็บไม่ใช่แม่เจ็บนะ ลูกเจ็บ บ่กล้าใส่เผ็ดกับเผ็ดหน่อยๆ เผ็ดหลายหอนท้อง สงสัยจะเป็นโรคกระเพาะ กินอาหารอัน กินอาหารอัน ไม่ตรงเวลา อาหารเช้ามากินเที่ยง
เอา
ใส่เผ็ดหลาย ย่าน อุ้ย ดูชอบตีนไก่นะเด็กเนี้ย เด็กนี้ชอบตีนไก่มากเลย ขโมยตีนไก่แม่หรือเปล่า ทำไมตีนไก่แม่นิดเดียวเอง ใครขโมยยกมือขึ้น
หนู
ว้าย
แต่ว่าหนูหนูได้ได้หนูได้อันสอง
เอาเยอะเลยเด็กเป็นเด็กกินตีนไก่
แม่ได้เยอะกว่า
เอาแม่เป็นคนโต
แม่ได้สามอัน
โอเค I give for one for you ชอบตีนไก่
สี่ อันด้วย
ลูกฝรั่งชอบตีนไก่นะคะ ชอบตีนไก่ชอบแผ่นกระดูก เอาแม่เอาให้หนึ่งอันเอา give for you okay What you gonna say to mom
ขอบคุณค่ะ
พูดดังๆไม่ได้ยิน
ขอบคุณค่ะนี่
โอเค อือหือ ยกกินไก่แพ่แว่เสียคลิปวิดีโอแม่แท้เนาะ
อืม
ใส่ก็ไม่นะลูก
<laughs> ดูกระบอก
อืมน่ากลัว
อืม
เห็ดแกงแสงเนาะ โอ้ยใส่ตะเกียบ บ่คักเด้อค่ะ วุ้นเส้นนี่ต้องใส่ช้อนส้อมเนาะ คุณแม่ทำทาใส่ตะเกียบ จักโมงแล้วบ่นี่เที่ยงบ่หรือจักโมงคะ ตื่นมาก็ มาเลี้ยงทำความสะอาดบ้าน ไปดูเวลาจักโมงจักยาม โอ้ย อร่อยใช่ไหมคะปวดเสียงยำกระดูกก๊อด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 อยู่เพิ่น ทำไมสายเสื้อหลุดอย่างนี้ลูก คนเก่งแม่ อืม ไม่ไม่ไม่จุ๊บได้ไม่ไม่จุ๊บนะ เอาไม่ให้แม่จุ๊บเหรอ ดูต้นหอมติดปาก <laughs> ให้แม่จุ๊บหน่อย จุ๊บออกสื่อหน่อยดราม่าว่ารักกันไงใช่ไหม <laughs> รักแม่ไหม
อืม
รักมากไหม
ใช่
ใช่ พ่อกับแม่รักใครมากที่สุด
รักแม่ รักแม่
รักแม่มากที่สุดใช่ไหม
รักพ่อด้วย
รักพ่อด้วยอืม รักใครมากที่สุด
พ่อกับแม่ล่ะ
รักพ่อกับแม่พ่อกับแม่แล้วรักใครที่เบอร์หนึ่งเบอร์สอง
หนูรักแม่เบอร์หนึ่งหนูรักพ่อเบอร์หนึ่งด้วย
โอ้ my god จะชนะพ่อก็ไม่ได้เว้ยรักเท่ากันเลย เขาบอกว่าเรียกรักเท่ากัน
Chicken leg.
ทำให้พ่อด้วยหน่อย
อะไร
ใส่ผักให้พ่อพ่อมาเอา
Chicken leg.
Don't walk in here.
Huh?
I make video. If you want to go back down, mm. Take it. You want sit here, eat with us, or want to T V?
Mm-hmm. Mm-hmm. Watch T V.
You scaring the falling down again, no?
Yeah.
Yes. Take it that. Okay. ให้แจกคนละถ้วย ไม่ได้เฮ็ดเองนะคะเด้อเดี๋ยวเขาจะไปเฮ็ด <laughs> เขามีเชฟประจำ
Three.
เรามีเชฟประจำค่ะ เพื่อนสาวทำมาแม่เอ้ยมือหนาแม่อีแม่เอ้ย เอาเอาฉันไม่จับให้อย่าจับมันจะเหนียวปวด เรามีเชฟประจำค่ะ เพื่อนสาวทำร้อนๆมาส่งเลยเอาเอากระดาษทิชชู่ก็หมดว่าจะไปซื้อเมื่อวานก็ไม่ได้ไปใช้บริการอัน Family Mart ก่อนนะเว้าอีกแล้วเว้าแล้วเว้าอีกเลยค่ะเมื่อวานเฮ็ดหยังเนาะเมื่อวานเนาะคือทรงยากๆไปทะเลขึ้นมาแล้วเฮ็ดหยังเนาะโอ้เฮ็ดแนวกินให้ลูกกับผัวมื้อแลงแล้วก็ตัดคลิปมันยาวโพดย่อเอาสั้นๆเนาะค่ะเนาะสิบกว่านาทีบ่ได้อธิบายหยังได้เมื่อวานเขาสิว่าเราเป็นผีบ้าเว้าอยู่ผู้เดียวกลางทะเลเว้าบ้างนิดหน่อยบ่มีคนหรอกค่ะเมื่อวานแต่บ่มีมีสองคนมีฝรั่งสองคนมีหมาสองตัวบ่แม่นฝรั่งเป็นหมาเด้อฝรั่งเอ้ยหมาสองตัว
มาแม่ ดูเราอะอยู่ตรงนู้นอะ
ก็ฝรั่งสองคนแล้วก็เราสามคนอะไรลูก
เราอยู่ตรงนู้น
ใคร
นี่ตรงนู้นอะ
อยู่ตรงไหน
มันมีชื่อสีชมพู
Where?
Oh, there was green shirt and white shirt.
Yeah. Dad, you gonna look my movie? You gonna look my movie?
Mm, yes, that is what we are what it is.
You look. What you look at me?
ไม่ทำปากอย่างนี้ ตุ๊กปากแม่ยัง ไม่สวย แม่ทำปากไม่สวยนะ แม่ แม่
ฮะ
แม่ทำปากอย่างนี้
อืม
อย่างนี้เราพูด
ป๊าป๊า inspection น่ะ วิดีโอเพิ่นย้านเราเอาเพิ่นลงนำ พูดยากนะคะกับคนไม่หล่อเนี่ยค่ะไม่อยากออกสื่อค่ะ คนไม่หล่อก็ไม่อยากออกสื่อ เพื่อแล้ว ชื่นใจค่ะกินผักอันนี้ ผักอัน หัวละพาเนี่ย
เอาติด
เอ้า โอ้ย my god ไปล้างมือก่อนลูกไปล้างมือก่อนหนูจับอันนี้เหนียวแล้วมาจับอันนี้ไงไปล้างมือก่อนค่ะ ห้ามจับทิชชู่ ถ้าจับกินไก่ต้มแล้วมันเหนียวเหมือนกาวเลยลูกห้ามมาจับทิชชู่
แม่มันสกปรก
ไปล้างค่ะไปล้าง สวยไหมคะแดด professional ไหม You make C อะไร ซี พี ไอ Doggy ลูกสาวแห่นค่ะแห่นเป็นเป็นนะคะ แห่นกันเรื่องเหลือเป็นนิ้วคือเก่าเลยกินเบิร์คำหนังรอบนั่งเป็นมักค่ะ มักกินกระดูก มักแห่นกระดูก แม่บ่ค่อยอันถนัดปานใดค่ะแห่นตีนแม่มักกินนั่นมักกินแต่ปลาเผา ต้มเส้นก็มักอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้ถนัดแห่นอืมปวดหลังนะคะนั่งดุนไม่ได้ได้เลยคลอดลูกแล้วค่ะบอกหลัง ตั้งแต่คุณมาปวดหลังเลยค่ะบางเทื่อต้องให้คนบีบก่อนด้วยค่ะจังสิลุกได้ก็มีหมอประจำค่ะเพิ่นไปทำงานอยู่ประเทศจีนเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี Say hello เพิ่นแหน่เด้อเพิ่นอยู่ประเทศจีนเพิ่นไปนวดอยู่พุ่นเอาอะไรมาใส่ให้แม่
ให้พักนะ
ผักค่ะเลยตั้งแต่ย้ายไปหรือบ่ได้นวดจักเทื่อเลยค่ะขึ้นฮอดยาวๆอย่างนี้มีไผนวดให้มีไผนวดถึกใจ
You're moving too much.
ฮะ
You're moving too much and your light is not good. Very bad filming. You want to film, you have to, you cannot walk on film.
Yeah.
You have to just move your arm and very slow.
Okay.
You into the sky.
And look, and best time of the day,
I saw the airplane. I saw the air.
and best time of the day also take a picture about four o'clock. You see it's all black, you cannot see anything because the time is a bad time to film.
Yeah, it's a sunset now.
Yeah, you have to go around four o'clock.
Yeah.
Four to five o'clock is the best time. Then the sun is slowly.
Look, look that side. Look. สามี
Still you're shaking too much.
คอมเพลนเรื่องอันถ่ายวิดีโออัน
You're walking, you cannot walk and film.
วิวอันลงมาบ้านเนี่ยค่ะเพิ่นว่าเฮาอันย้ายกล้องว่าเฮากับบักมือใหม่เนาะมือใหม่หัดขับค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ค่ะ ถ่ายให้ดูค่ะใหม่ค่ะ เอาลูกสาวก็ยืนกินเนาะอันนี้ปันแก้วเถอะเนาะค่ะเนาะนั่งกินสิคะลูก อิ่มแล้วค่ะ มาเลยมาบอกอย่างได้ค่ะ
มันยังไม่อิ่ม
Good morning, good afternoon, everybody.
อยากกินอันนี้อ่ะ หนู
เดี๋ยวแม่ไม่เอาให้ โอ้ยมือจกแล้วบัดนี้แม่แม่ไม่เอาให้ แม่เก็บไว้ให้หนูแล้วลูกโอ้ย่านแต่บ่ได้ตีนหันจกเอาของถ้วยได้แม่ เดี๋ยวแม่เอาให้ค่ะลูก เอานั่งลงค่ะนั่งกินดีๆเดี๋ยวมันก็จะล้มคุบถ้วยอีก Say bye bye ก่อนลูก bye bye. Talk to you again next time.
พูดไทย
Can speak English. Okay, what you gonna say?
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอะไรคะ
ขอบคุณค่ะน้องเลน่า
กดไลค์กดแชร์กด
กระเซอร์ไพรส์ดิ้งดิ้ง
ดิ้งดิ้งดิ้งเดี๋ยวแม่ใส่กระดิ่งให้นะคะท้ายคลิปกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งโอเคค่ะ บ๊ายบายแซ่บแล้ว อิ่มแล้วค่ะ